ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ Husky House Cafe ที่นี่ก็จะเป็นคาเฟ่น้องหมานะคะ ก่อนเข้าคาเฟ่นะคะ เขาก็จะมีถุงสำหรับสวมรองเท้านะคะ ก่อนที่จะเข้าไปเล่นกับน้องหมานะคะ มีน้องหมามาต้อนรับด้วย เรามาตอนนี้ก็คือยังเช้าอยู่นะคะ น้องหมาก็จะยังนอนสงบเสงี่ยมเรียบร้อยอยู่นะคะ เขาก็จะมีรายชื่อน้องหมานะคะ ให้เราได้ดูนะคะ เพื่อเอาไว้เรียกน้องหมาเวลาเล่นกับน้องหมานะคะ แล้วก็มีข้อแนะนำในการเล่นกับน้องหมาให้เราได้ดูด้วยนะคะ ที่นี่เขามีทั้งอาหารและก็เครื่องดื่มนะคะ เราก็สั่งเครื่องดื่มมาทั้งร้อนแล้วก็เย็นนะคะ มาชิมดูรสชาติก็ใช้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็มาเล่นน้องหมากัน แต่ดูสิคะน้องหมายังหลับอยู่เลย อากาศที่นี่น่าจะแบบว่าเปิดแอร์เย็นฉ่ำนะคะ น้องหมาเลยหลับสบายเลยนะคะ ที่คาเฟ่นี้นะคะ เขาก็จะให้เราสามารถเล่นกับน้องหมาถ่ายรูปกับน้องหมาได้นะคะ หรือว่าใครจะให้อาหารน้องหมาก็ได้นะคะ คาเฟ่นี้น่ารักค่ะ ทั้งน้องหมาแล้วก็พนักงานด้วยนะคะ คืออยู่แล้วรู้สึกแบบว่ามีความสุขอะมีน้องหมาให้เล่นนะคะ ใครสนใจก็แวะมาได้นะคะ น้องหมาที่นี่เขาก็จะฉลาดแสนรู้มากเลยนะคะ พนักงานเรียกให้เขามานั่งรวมกันให้เราถ่ายรูปนี้ก็คือจะมากันพร้อมหน้าพร้อมตามากเลยนะคะ ตอนจะกลับก็จะมีน้องหมามาส่งด้วยนะคะ ตัวนี้ชื่อน้องช้างน้อยนะคะ นางก็จะมีความน่ารักทะเลนนิดๆนะคะ มาส่งตอนเรากลับบ้านด้วย เมื่อเราเล่นกับน้องหมาพอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเข้าที่พักกันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็เลือกพักที่โรงแรมคุเระทาเกโซนะคะศรีราชานะ เราไปดูกันค่ะว่าโรงแรมที่เราเลือกพักนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ